ทั่วโลกเฉลิมฉลองจัดการแสดงดอกไม้ไฟส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เปรียบเสมือนแสงสว่างที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังโลกต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านตลอดปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นด้วยการแสดงดอกไม้ไฟกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม เหนือตึกสูงราว สามร้อยยี่สิบแปด เมตร อย่างสกายทาวเวอร์ เมืองโอ๊กแลนด์ นิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศแรกๆของโลกที่ก้าวสู่ศักราชใหม่ ให้ประชาชนรับชมการแสดงดอกไม้ไฟนานถึง ห้า นาที พร้อมด้วยแสงสีเสียงตระการตา โดยมีสะพานฮาร์เบอร์โอ๊กแลนด์เป็นฉากประกอบร่วมด้วย ด้านออสเตรเลียต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการจุดพลุตระการตาด้วยดอกไม้ไฟสีเงินและสีทอง เพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ ห้าสิบ ปีของโรงละครโอเปร่าซิดนีย์ด้วย การแสดงดอกไม้ไฟยาวนานถึง สิบสอง นาที พร้อมด้วยรูปแบบเอฟเฟกต์การยิงพลุกว่า สามหมื่นหกพัน แบบ จุดขึ้นจากสะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์ โรงละครโอเปร่าซิดนีย์ และอาคารต่างๆ โดยใช้ดอกไม้ไฟมากกว่า แปดจุดห้า ตัน ปิดท้ายที่ไต้หวันเฉลิมฉลองรับปีใหม่ด้วยการแสดงดอกไม้ไฟมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกเหนือตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง พร้อมด้วยแสงสีเสียงตระการตาไม่แพ้ที่ใดในโลก การแสดงดอกไม้ไฟยาวนานถึง ห้า นาที เพื่อแสดงถึงวัฒนธรรมและความสวยงามที่หลากหลายของไต้หวันผ่านดอกไม้ไฟที่หลากสีสัน